สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมเป็นใครผมชื่อข้าชาตินะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมจะเอาเกมไมค์คราวกับมอดของเซิร์ฟเวอร์ทุยมอดเซิร์ฟเวอร์บ้าเลยเซิร์ฟเวอร์นะผมเซิร์ฟเวอร์ GTA นะครับโอ้แม่งน,นะผม,ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเนี่ยผม GTA MC.9 นะผมซึ่งตรงนั้นขั้งหมดนั้นเป็น AP ได้ด้วยนะผมสุดยอดไปเลยนะซึ่งผมจะได้มาดูครับผมว่าตรงนี้นี่มันเป็นเมืองอะไรกันบ้างนะผมมี 8, 7, 5, 4, 3 2 1เนี้ยไปไปดูกันเลยดีกห้าสี่สามีอะไรกันบ้างนะผมซึ่งโดยรวมแล้วเป็น GTA ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นขผมันนี้เป็นครั้งแรกนอันนี้อะไรวะผมซ <laughs> เฮ้เดี๋ยวๆเกทเ,เออ GTA จะมีแจ็ตแพ็กนะผมเขาทำสุดยอดไปเลยทีเดียวเนี่ยนี่แล้วเ e เวอร์ลูเป็นอะไรวะมีกระสุนด้วยอะ่ะนี่อะไรวะแมนเด็ดอ๋อนี่ยารักษาแผลผมอันนี้กรเนดอันนี้ระเบิดละมึงเลกันอ้โหมีปืนด้วยอโอ้โหันนี้มีตำรวจมีอะไรค่อนข้างสมจริงเลยทีเดียวเป <laughs> ็นแบบ GTA นะครับ แม่อยู่กับ GTA IV แม่อยู่กับ GTA v ผมแกนติฟออโต้เนี่ยโอ้โหมีมีโชดใส่ด้วยโอ้ไม่กาดโอ้โหมีปืนนะผมปืน A15 แล้วไหนมีชาวบ้านเมย์ให้กูยิงหมยเนี่ยนะฮะไบก์ M16 นี่นะผมมีเปเปอร์สเปร์เปเปอร์สเปร์สเปร์พ่ชัยโอ้โหพอมาทำไมวะนะฮะโอ้ยอยากได้ว่ะมินิกันแต่มันบอกมินิแต่ว่าดูปืน ปืนมันมินิไหมฮะไม่มินิเลยนะฮะใครครับผมมันบอกให้เราทำอะไรบ้างวะกดทับ TPA อันนี้ต้องบริจาคสิบเหรียญเหรอสิบเหรียญมึงถึงจะได้อเอาง,ง่ายๆครับผมเราเนี่ยจะต้องมีตังค์ว่างั้นนะจะต้องมีตังค์ครับผมบอกกดเทโลสโซ0.4 4.0เหรียญ โห oh, GTA เป็น GTA IV เหรอเฮ้ยเฮ้ยจริงๆแบบ GTA IV Oh my god Oh that fucking โหมึงมีปืนนี่ปืนนี่กูเลือกปืนเดียวหรือไงวะโอ้มีแก๊งขาโจคาขาบอยเด้อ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 ต้องเข้าไปเข้าไปเอาของเหรอ เป็น TPA i v โอ้โหมาแล้วโอ้ยุ้ยวุยไม่มีดาบไม่ีดาบวุ้ยมีตังค์มีตังค์ไอ้เหี้ยกลัวขำนะโอ้ยโอ้ยเอาเอากลเอาถามก่อนดิวเหลือสามนัดเว้ยโอ้เอาตังค์ตังค์น่แม่นี่ได้เจ็ดเหรียญในห้าเหรียญแม่สุดยอดเหมือน g t a อันนี้มีตังค์ดีวะห้าสิบสองบาทนะผมเดทก็ศูนย์เนี่ยตายคิวก็ศูนย์เนี่ย รู้สึกว่าเรา,เราจะเป็นต้องค่ายพวกนั้น,นะครับผมจังหวะน,นี้ซึ่งผมไม่มีกระสุนนะฮะก็ค่อนข้างเย็นนิดหนึ่งรับผมต้องฆ่ากันเองคป่ะเนะี่ยถ้าฆ่าแล้วของกูตกป่ะปืนกูมีแค่ปืนเดียวเนะีนะ่ยเนี่ยไม่ได้เลยจังหวะนี้นะผมกินข้าวก่อนโอเคเนะี่ยโอ้จุกสูงสุดแล้วมึงให้กูมาขึ้นมาทำมะเขืออะไรฮะชั้นนี้ยอวด GTAIV นะฮะ เด oh you know. <c oughs> right ้อเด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 ้อวิมีโอเชโเกือบไปแล้วเกือบหน้าดอกพื้นแน่ผมแมจังหวะนี้ค่อนข้างเฮียนิดหนึ่งเนี่ยแม่เอาไปข้างนอกดีกว่าผมไปหากระสุนปืนเม่กี้เจิโก้ด้วยนะทิโก้ไล่ยิงเราเดวมันไม่มีรถแล้วมันมีรถนี่มันจะสมจริงกว่านี้แน่วกับ GTA IV ของเรานียะผมก็เอพิโซด f m Liberty i t C y วูฟเนียค่อนข้างเค่อนข้างเปลี่ยนนิดนึง นี่อะไรวะเฮ้ยกระสุนลูกซองพล้วนี่นสบี่นผมเฮ้ยมีกล่องมากมายให้เราเก็บครับผมแม่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทำออกมาได้ดีนะเฮ้ยกระสุนพกเจอไก่เนา่าเฮ้ยไก่ดิบมือกูไม่มีปืนอะไรสู้ก,กับมงอ่ะเนี่ยกลัวไปยิงจิงโกหมดแล้วแนะ่โอ้โว้ยทังหวันนี้โอเคแม่แหลมมั้งผมแหลมเนะี้ยหน้าตาน่ารักขึ้นเยอะเลยนะผม ไว้ทางนู้นมีอะไรวะมีคนเนะี่ยแล้วมันยิงกูตายแน่เลยวะ่ะเออมีแต่อาหารโอ้โอโอโอ้อ้ยิงกูแล้วยิงกูแล้วโอ้โหขอทุ่งเลยเนี่ยอ,อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็คือจะเล่นแบบนี้ครับผมก็คือเล่นเนี่ยจะต้อง <gesch uce leen> เอาง่ายๆผมก็คือเจอใครก็ต <If S 1> <im> <i> ้องยิงหมดนะคล้ายๆวอร์ซีผมแต่ว่าจะมีที่โกมีตำรวจอะไรมาไล่จับเราด้วยถ้าเราฆ่าคนอื่นเนี่ยง่ายๆเลยนะอันนี้อะไรวะโอเยี่วมาผมมีปืนให้เราขายเนี่ยแม่สมจริงสุดยอดไปเลยลูกพี่เนี่ยแแบบแบบเมื่อนี่อะไรวะผมต้องซื้อแบนเดนมาด้วยตังกูมีอยู่แค่นี้นะผมมีสเปร์มีเต็แพคเออซื้อมินิกันกูมีสิบเหรียญนะเว้ยเฮ้ เอกูกดซื้อได้ไหมเหรอกูมีตังค์ท้ไมวากูมีตังค์กี่บาทอ๋อต้องกดขอบายลืมผมไปลืมนะน่ะเออไอดีสองอัพเกรดมีมีอะไรมีแรงเกรดโค้ดเอ็กซ์ตร้าเอากูกดบายแล้วนะบาย ก็มินิกันเลยฮะใช่ปะ่ะครับพิมพ์แบบมินิกันอ้าวไอสองมีแทง์มีอะไรก็ไม่รู้ครับผมปืนอะไรตอนนี้กูไม่มีสักอย่างนะซื้อ,อยังไงกูงงครับหายแล้ว <ผม S 2> เกิดมาไม่มีอะไรเลยต้องไปหาของปล้นนะผม ที่โก้ไม่มีเนี่ยอะไรวะ no empty บิรุบูเดอเข้าไปก่อนนะผมแม่ตายหนึ่งไม่ได้ฆ่าตัวอะไรเลยเว้ยมิใจเลยครับผมเนี่ยวะเอา้าโดนป้นไปหมดแล้วเหรอขอ,ของเคาน์เตอร์ตรงนี้เคาน์เตอร์เซอร์อรบีที่ผมหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลเว่นเนี่ยดูอันจะป้นให้หมดเดี๋ยวๆมันมีชื่ออะ่ะมีชื่อแล้วกูก็สู้เขาไม่ได้อะ่ะฟักยูครับผม Someone ม l e พ s e give me to s p o ้ t I w ้ l l pay มาพงมาเพอะไรครับปืนกูยังไม่มีเลยตอนนี้นะฮะเฮ้อไปหาปืนก่อนได้ไหมเดียด๋วยวๆๆๆแถวไหนไมีตึกโอ้มีดิกโกโอ้ my god ของเพียบเลยกูเก็บแล้วโอ้โห้ยจิโกโอ้โหแรมไหผม แม่งโดนยิงตายนะฮะมายิงโอ้โหหลายการยิงโอ้โอลิเซ่ดุดนแรงมากครับผมช็อตกันชักชักชักจะชอบมันอะไรไม่ไม่ไม่ไมแส่นี้เฮ้ยมีอะไรมีมีดอะไรมาปักหัวกูวเนี่ยใส่รองเท้าโอ้โห ปืนปืนกระสุนไม่มีกว <c oughs> จะไปกระสุนจากไหนวะนิดแคชต้องการตังอะต้องหอยต้องกดโหวตมั้งครับว้ากระสุนลูกซองหน้ดเดียวงเงินก็ไม่มีเออเดยวเด้อรองเท้าโซ่โอเควุย้ยเจอจิกโกะแล้วยาจิกโกะบึ้มโอ้โหแล้วพุ่ง ล,ลูกกระสุนกูนเหือนัดเดียวนะนะฮะไม่นะไม่นะไม่นะจังหวะนี้ผมตายหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้มีตั้งอ้โหครกตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้นะฮะเฮ้ยประตูถล่มปะนี่มันคุกเหรอครับ พุกหรือว่าอะไรวะัวนี้เหรอตังไม่กี่บาทเองแมวผมจะเก็บนัดสุดท้ายไว้ยิงคนอื่นนะฮะปืนกูก็ใช่ว่าแม่งมีเยอะด้วยเอาคุกกีรันมาเนี่ยคุกกีรันตื้ออทุยนะเราเล่นมีกล่องมีอะไรผมเก็บปะ จะบอกแนละ้วว่ามึงสร้างขึ้นมาให้กูมาดูให้กูมาดูแค่พื้นที่อยู่ไอ้แม่เนะนะมีตำรวจด้วยหรือเปล่าวะตรงแถวนี้เป็นสตรีทมีรถโอ้โหมีคนด้วยฮนะจะไปบวกปันหนึ่งจะออกไปบวกโคฟ้าออกไปบวก่เว้รมีรถด้วยกูได้รถมาแล้วนินหนู เป็น GTA Vice City อ้ารถขับได้จริงเลยอย่าเพิ่งยิงไม่น่าเลยว่ะโอ้นะเครียดเลยผมจะออกกูว่าเราได้รถเลยบ้าเอ้ยนะมันมีคาฟเฟ่อะไรผมให้เราซื้อเออถ้าอยากมีตังเฮ้ hey. หนึ่งผมมันบอกให้เราเลยกดบายหนึ่งให้กดทับบายแล้วก็เขียนว่าสมมติว่าผมอยากซื้อขนมปังก็พิมพ์ว่าเบรสนะครับเอ้าเงียบทำหอกเลยครับเนี่ยคิด4.00เหรียญโอ้โหแบกแบกลยครับผมเอ็กซ์ตรา้าซื้อหมวกราคา30บาท บอกกันนอกหรือไงบ้าเอ้ยโอ้โหมีปืนด้วยเออของแต่ละอย่างราคาแม่งเอ้ยตังกูมีหกสิบบาทซื้อเหียได้แค่ไหนาเนี่ยโอเคแต่ไมินีกันอ้าวปริสคลิกเดลิงแท็บอีซีอ้าวกูก็กูซื้อแล้วไม่ใช่เหรอทับไบ ฮะดูดิเอาซื้อมินิกันมันบอกว่าอะไรวะมันบอกให้เรากดลิงก์นี้ด้วยฮะผมยังงงยู่เลยแล้วผมจะเอาปืนมาจากไหนจะบ้าเปล่าไอ้ชายฮะโอเค รู Ooh, ch <Definitely S 1> ้ส <c oughs> ึกว like right ่าอันนี้ต้องใช้ตังค์จริงๆเลยหรือเปล่าครับมันไม่ใช่ตังค์ที่อยู่ในนี้ป่ะหรือว่าหรือว่ามึงต้องใช้ตังค์จริงๆในการแลกเปลี่ยนหรือห่อนั่นไงครับพวกมึงมาุ๊บพวกมึงก็กดเข้าไปเลยอ่ะนี่ผมเทียรพอร์ตตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยตรงวันนี้ให้หาปืนหาตังค์หาอะไรให้เรียบร้อยก่อนว้าว่าแต่ตรงแถวนี้มีอะไรดีๆบ้าง บอกหาอะไรไม่เจอเลยว่ะนะฮะบ,บอกบอกเอาซับบ,บายเด้อได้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 บายอ๋อไม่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 ปืนนี่อันไหนปืนนี่อัอนนี้ครับผมเฮ้ย <_ c oughs> มันบอกว่าบายครับมันบอกให้กดลิงก์นี้ด้วยแล้วมันบอกว่าแล้วมันจะทักแชทกูกลับมาอ๋อ อันนี้ต้องเติมจริงๆด้วยผมต้องเติมเนี่ยผมยังไม่ได้ฆ่าใครเลยวะ่ะกล่องแถวนี้ก็ไม่มีโอ้โหท่านเดี๋ยวใครไม่รู้ชื่อแดองตรงวันนี้มีน้ำมันจะโคกเหลือไหมเออแถวนี้มีอะไรดีๆบ้างกล่องละกล่องมีกล่องให้กูปะออแม่เครียดแล้ว โอ้เรวะอวะไรวะรวเดี๋ยวต้องโกงนี้กูจะออบไปยังไงวะเนี่ยก็โดดโอเคว้าโกงจุ๊บจุ๊บมาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้างโอ้เครียดเลยมึงให้กูมึงให้กูแดกปลากร์ตูนเนี่ยนะไม่น่าเลยผม ตะกี้กูกำลังได้รถเลยรถกูไปแล้วโอ้อ๋ออะอ๋ะอเรามีของใส่นะฮะโู้มึงเ,เจอมึงเจอกูแน่นะฮะโอ้โหขนมปังเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอชื่อใครนะเนี่ยเฮ้ยเจอรถแล้วนั่นเนี่ยเดี๋ยวนั้นมันแม่งจะยิงกูแน่เลยไปก่อนนะฮะ เจอปืนนี้เจอปืนกราฟครับผมเป็นนิดฟอร์สปีดตต่อไป <c oughs> <c oughs> โอ้มก g าดเอ้ยเลี้ยวดิเอ้ยเมืองล้อส,สันโตสโอ้โหไปเลยเชี่ยโอเคไม่โอเคแล้วมีดาบปักเฮ้ยเดี๋ยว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 เจอผู้เล่นหน้าใหม่ โอ oh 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 ้ไม่แก๊ดโอ้ไม่แก๊ดโอ้ไม่แก๊กูไม่ไหวละวรีบใช้ก่อนมึงไม่ได้อะไรจากตัวกูเป็นล็อกอีอีเอาเอาโอ้จะลูกตับดิ้นบึมบ้มอู้วเจ็ดแมนใจเย็นมีคุยกันได้นี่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 นโอ้ <c oughs> พวกนี <โ bin> <ument Merkel> ้เป็นอะไรนะเป็นตำรวจับผมเนี่ยตำรวจไม่จะวิ่งเข้ามาจับเอี้ยงเสียไปแล้วสิบสองบาทเนี่ยเนี่ยไม่เหลืออะไรกูละไม่ใจเลยว่ะแม่ไปใหม่ไปใหม่ครับผมไม่ได้เลยจังหวะนี้ผมรู้สึกว่าเขาก็ตายมาเหมือนกันนะผมคนตะกี้เนี่ยเออเฮ้อดีไงที่ซื้อจริงจจะบ้าล่าดูปืนมันดิร้อยขึ้นกูมีสี่สิบแปดบาทบ้าล่าไอ้ชาย เนี่ยกูไปตัวเปล่าดีกว่าแม่งเงยราคาแต่ละอย่างก็ผมช่างไม่ใจเลยนะฮะของคนเติมอุย้ยกล่องแปลกล่องก่อนนี่อยู่บนสะพานลิบอร์ตี้สตี้นะวู้เจอกัะสุลูกซองแต่ไม่มีปืนลูกซองมึงคิดยังไงวะเนี่ยแม่รับผม ตาบอดได้แว่นจริงๆเลยนะฮะดูดิโอ้ฟักแมนกูลงไปแล้วว,ลลวิลงไปแล้วลวง,วง,งไปแล้วเอ้ยมึงใช้อะไรยิงกูเนี่ยเพิ่งอย่าเพิ่งไปแล้วเออต้องแถวนี้โอ้โหแม่งมันจึ กูเจอไข่พ่นไฟเผากันอยู่ <c oughs> อ้ก็เพลียเลยนะะแ <c oughs> ม่ฮะผมเกือบตายนะฮปบนโลกอันโหดร้ายกูมีรถคันหนึ่งซึ่งรถแม่งก็ไม่ได้ช่วยกูเลยนักหนาเลยเนี่ยหมวกกระ <c oughs> สุสนสไนเปอร์แล้วก็ปลาแซลมอนสุกนะฮะ มีรถด้วยให้ตายเถอะดูของแต่ละอย่างก็ผมไม่สามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตจริงเนี่ยเครียดเลยเลือดก็ดันเพิ่มช้าอ,อีกะนรับเออมีกล่องปะไม่มีเอออ่ะอ๋อบอกนะฮะขึ้นไปลงหัวข้างบนเออเยี่้ยไม่มีอะไรเลยไม่ใจเลยสักนิดบ้าไปแล้วแม่นะฮะ นี่ข้างในนี้มีกล่องเดี๋ยวแล้วนะตรงนี้เรามาเปิดเอาแล้วใช่ไหมโอเคนะฮะแล้ววิธีเข้าไปข้างในครับเข้าไปยังไงวะเออมีชื่อแมวเห็นใครมีชื่อนี่กูหนีครับผมนี่ข้างในนี้มีกล่องเหมือนเราเคยมากันแล้วนะครับครั้งหนึ่งแล้วโอ้โหนี่อะไรวะเนเธอร์สตาร์ มทำมะเขืออะไรวะเป็นดาวกระจายโอ้โหมึงมึงจะไอปากวาก้างติดหัวใครวะบ้าเปล่าไอ้ชายเนี่ยโอเคเจอละปืนครับผมนี่นี่ใช้กระสุนลูกซองครับ<ม>โอเคโอเคเหลือแค่ตัวผม นี่แค่กระสุนลูกสองป่ะโอ้ยโอ๊ยกูยิงยิงกันออกไปทำไมเอาเนื้อดิบมามึงว่าเป็นอาหารนะของได้ตัวมาแล้วนะอันนี้ปืนลูกกระสุนพกเนี่ยโอเครีโหลดได้ป่ะรีโหลดได้ป่ะอ๋อรีโหลดใช้ลูกกระสุนอันนี้นะฮะใช้ลูกกระสุนสไนเปอร์มึงเป็นสไนเปอร์เหรอวะเนี่ย กุเพียนะฮะไม่ใจเลยับผมอ๋อนี่กูตายไปหมดแลวไม่เหลืออะไรแล้วบ้านหิมะบ้านใครวะอ้าวไม่มีอะไรเลยเหรอตรงนู้นมีกล่องนะฮะไปดูกล่องกันหน่อยก็ได้เฮ้ยยิงยิงยิง,ยง อ้ากูลอยได้จังหวะนี้เนี่ยวูหมยากชิบหายต้องไปดูตรงนี้ครับผมมันว้าผายไปแล้วอะ่ะมันจุดพุดแล้วมันก็ว้าผายไปแล้วผม ยิงยากชิบหายเลยปืนบ้านนี่ครับผมโอเคมีปืนที่มันดีกว่านี้ไหมวะเนี่ยโอ้โหมันปืนเดียวกันหมดเลยไม่ใช่เหรอวะซิงเกิลช็อตโอเคโอ้ยวะายลูกตองลูกสอง เจอลูกตองกูโอ้ตำรวจมาแล้วใจเย็นคุณตำรวจตำรวจมาแล้ว GTAIV โอ้โหไปแล้ววันนี้ยากูขันโอ้แม่งมีปืนไฟแล้วก็แหลบอ่ะโอเคยิบเอ็ดาเดียนะผมโอเคเดี๋ยวผมค่อยเล่นในดูใหม่เนี่ยผมก็ใครชอบกดไลค์ชอบมามากดซับับผมใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ผมก็ก็มาดูตามไปบีด้านล่างเนี่ยผมโอเคนะรั้ สำหรับวันนี้แน่นอนครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่ทำการรับชมเนี่ยมาดูกันดีกว่าเนี่ยผมว่าคราวหน้าผมจะมาเล่นเป็นอะไรแต่ได้่าคนหนึ่งก็ดีใจแล้วนะเพิ่งเริ่มเล่นเลยผมโอเคนะแล้ววันนี้แนะ่นอะนขอบคุณมากครับ